สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า วินเซนโซ่ วินเซนโซ่ ทนายมาเฟีย เป็นซีรีส์ในปี 2021 ตอนที่ 3 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ วินเซนโซจัดงานปาร์ตี้หน้าตึกคึมกา ทำให้นักเลงที่มารื้อตึกไม่สามารถทำลายตึกได้ ซึ่งในงานนั้นมีท่านทูตจากอิตาลีมาร่วมงานด้วย นักเลงจึงโทรรายงานเถ้าแก่พรรค พรรคจึงให้เลื่อนไปก่อน เมื่อชายังร่วมงานเสร็จ เธอถูกซังคุกและยองฮีเรียกตัว และถามว่า ทำไมไม่บอกเรื่องนักวิจัยที่หายไป ชายังยืนยันว่า เธอสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ เลยไม่อยากบอกทั้งสอง เพราะกลัวว่าจะกังวลมากไป หลังจากเสร็จงานปาร์ตี้ ผู้เช่าทุกคนต่างมาประชุมกัน ถึงความสำเร็จที่ตึกคึมกาไม่ถูกทำลาย ทุกคนต่างกล่าวขอบคุณวินเซนโซที่ช่วยเหลือสถานการณ์คับขันแบบนี้ เช้าวันต่อมา วินเซนโซไปกินอาหารที่ร้านอิตาลี เชฟบอกว่าพิซซ่าที่เขาทำเมื่อคืน มีแต่คนชมว่าอร่อย แต่วินเซนโซบอกว่าที่คนชมว่าอร่อยนั้น เพราะทุกคนกินไวน์ และพอมากินของอย่างอื่น มันก็อร่อยหมดแหละ เชฟจึงทำพิซซ่าให้วินเซนโซทาน และเมื่อวินเซนโซกัดไปหนึ่งคำ เขารีบคายทิ้งทันที พร้อมทั้งจ่ายเงินแล้วเดินออกไป ขณะที่เดินออกไปนั้น เขาไปชนเข้ากับกีซุก กีซุกพยายามทำความรู้จักเพื่อสืบข้อมูล แต่วินเซนโซไม่สนใจ กีซุกจึงเข้าไปในร้านอาหารอิตาเลียน เพื่อขอเป็นลูกมือของเชฟ ตอนแรกเชฟปฏิเสธ แต่กีซุกอ้อนวอน จนเขาได้ทำงานเป็นเชฟผู้ช่วย วินเซนโซไปพบกับยูชาน เขาบอกข้อมูลที่หามาได้คือ บาเบลการแพทย์ที่กำลังผลิตยาตัวใหม่นั้น ยาตัวใหม่มีส่วนผสมของสารคอยซานิก ซึ่งใช้ในยาเสพติด ทำให้ยูชานตกใจมาก เพราะเขาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน วินเซนโซจึงบอกอีกว่า ถ้าบาเบลทำสำเร็จ จะทำให้ยาเสพติดแพร่กระจายได้ง่าย อาจมีการซื้อขายอย่างง่ายดายภายในโรงเรียน ยูชานโมโหที่ได้ยินแบบนั้น เขาจะหาทางจัดการพวกบาเบลให้หมด ทันใดนั้น วินเซนโซรับสายจากผู้รับเหมา เขาจึงรีบไปที่วัด ที่ข้างใต้ซ่อนเซฟเก็บทองไว้ วินเซนโซและหลวงพี่จึงช่วยกันปูเสื่อไฟฟ้า ซึ่งกีซุกจับตาดูอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้น วินเซนโซเดินไปตามตึก พบลูกชายเจ้าของร้านอาหารในตึกกำลังมั่วสุมอยู่กับเพื่อนๆ วินเซนโซจึงเข้าไปห้ามทุกคนห้ามสูบบุหรี่ เขาจะให้เงินค่าขนม วัยรุ่นทั้งหมดไม่ยอมฟัง เข้าไปมีเรื่องกับวินเซนโซ วินเซนโซจึงจัดการใช้ไม้ฟาดทั้งหมด จนวัยรุ่นทั้งหมดถอยหนี วินเซนโซบอกให้ลูกชายร้านขายอาหารทิ้งบุหรี่และห้ามสูบอีก ซึ่งเขาก็ยอมทำตามแต่โดยดี ทางด้านชายัง เธอพยายามสืบข้อมูลของนักวิจัยที่หายตัวไป เธอพยายามติดสินบนเพื่อนนักวิจัย เพื่อให้บอกที่อยู่ แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไร ในเย็นวันนั้น เธอรับสายจากสำนักทนาย ให้เธอมาร่วมงานเลี้ยงที่จัดโดยยองฮี ชายังจึงไปร่วมงานเลี้ยงด้วยความจำใจ ซึ่งภายในงานเลี้ยงนั้น ยองฮีให้ทุกคนแสดงความสามารถ แต่ชายังไม่ยอมทำ ยองฮีจึงบังคับเธอ ชายังจึงล้อเลียนยองฮี ตอนที่ยองฮีเต้นออกกำลังกายในที่ทำงาน ยองฮีเห็นดังนั้น จึงหัวเราะอย่างมีความสุข และเมื่อทุกคนแยกย้ายกันกลับ ยองฮีเรียกชายังมาคุยด้วยและบอกว่า ถ้าเธอทำให้ฉันขายหน้าอีก ครั้งหน้าเจอดีแน่ แล้วเธอก็จากไป ทางด้านยูชานที่ยืนอยู่บนตึกดาดฟ้า เขากำลังนั่งนึกถึงเรื่องราวที่นักวิจัยเล่าให้เขาฟัง ซึ่งนักวิจัยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ปฏิบัติงานนั้น บาเบลใช้คนในการทดลองยา ซึ่งมีบางคนตายจากผลของยาที่ฉีดไป ทำให้เขากลัวมาก และไม่อยากทำงานนี้อีก แต่เขาก็ออกจากงานนี้ไม่ได้ เพราะทางบาเบลข่มขู่ไว้ วินเซนโซเดินเข้ามาหายูชาน และบอกให้เขาหยุดเรื่องราวเกี่ยวกับคดีบาเบลทั้งหมด เพราะยังไงก็ไม่ชนะ ทางบาเบลมีผู้มีอำนาจมากมาย ทันใดนั้น ยูชานรับสายหนึ่ง เขาจึงชวนวินเซนโซไปยังสถานที่หนึ่งกับเขา เมื่อทั้งสองไปถึงโรงพยาบาล ยูชานรีบเข้าไปหายองจา นักโทษหญิงที่เขาดูแลคดีอยู่ ซึ่งยองจาป่วยเป็นมะเร็ง เข้ารับการรักษา เขาจึงเรียกให้วินเซนโซเข้าทำความรู้จัก วินเซนโซจึงทักทายและขอตัวออกไปก่อน หลังจากนั้น วินเซนโซนั่งคิดหาวิธีไม่ให้มีใครมารื้อตึกคึมกาได้ เขาได้รับเอกสารมาฉบับหนึ่ง และโทรไปนัดพบกับด็อกจิน เมื่อวินเซนโซพบกับด็อกจิน ด็อกจินวางอำนาจว่าอยู่เหนือกว่าวินเซนโซ วินเซนโซจึงยื่นเอกสารที่ได้รับมาให้แก่ด็อกจินอ่าน ซึ่งเป็นข้อมูลการทุจริตของด็อกจิน และรูปด็อกจินกับชู้ วินเซนโซจึงขู่ว่าห้ามใครมารื้อตึกคึมกาภายใน2 เดือนนี้ และผู้รับเหมาที่รื้อตึกนั้น เขาต้องรู้จักเท่านั้น ด็อกจินจึงรีบโทรหาเถ้าแก่พักให้เลื่อนการรื้อตึกไปก่อน ในคืนวันนั้นเอง วินเซนโซได้รับข้อความจากยูชานให้ไปหาที่บ้าน ซึ่งก่อนที่เขาเข้าไปในบ้านยูชาน เขาได้พบกับชายัง เธอจึงบอกว่าอย่าไปพูดอะไรเพ้อเจ้อกับพ่อเธออีก วินเซนโซไม่ฟังอะไร และยังบอกว่าเธอโง่จริงๆ แล้วเดินเข้าบ้านไป เมื่อวินเซนโซพบกับยูชาน ยูชานจึงบอกว่ายองจาคือแม่นายใช่ไหม อย่าทำอะไรที่จะมาเสียใจในภายหลังล่ะ วันต่อมา ระหว่างที่ยูชานนั่งฟังข่าว ในข่าวรายงานว่า บ้านพักตากอากาศเกิดแก๊สระเบิดขึ้น ทำให้นักวิจัยและครอบครัวตายทั้งหมด ยูชานที่ได้ยินดังนั้นจึงโมโหมาก รีบไปที่เกิดเหตุ วินเซนโซที่เห็นดังนั้น จึงตามยูชานไปเช่นกัน ซึ่งเมื่อถึงที่เกิดเหตุ ยูชานขอเข้าไปดูข้างใน แต่ถูกตำรวจห้ามไว้ และมีมาเฟียซุ่มดูอยู่ วินเซนโซจึงให้ยูชานออกมาก่อน ทางด้านยองฮี ซังฮุกเรียกให้เธอไปพบกับฮันซอ ประธานแห่งบาเบลกรุ๊ป เมื่อเธอได้พบกับฮันซอ เธอบอกว่าเธออยากให้ฮันซอซื้อสำนักอัยการทั้งหมด แต่ฮันซอไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสำนักอัยการ ทั้งหมดจึงแยกย้ายกันไป ยองฮีจึงรู้ว่ายังมีคนคุมอยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่ง ฮันซอไม่ใช่คนคุมบาเบลอย่างแท้จริง และเธอยังได้รับแจ้งอีกว่าพบตัวนักวิจัยแล้วจากคนของเธอ ทางด้านยูชาน เขาได้รับสายจากนักวิจัยว่าเขาพร้อมจะให้การในศาลแล้ว ทำให้ยูชานดีใจมาก และจะไปรับตัวนักวิจัยในวันรุ่งขึ้น ระหว่างวันนั้นเอง วินเซนโซประชุมกับผู้เช่าตึก เขาวางแผนจะซื้อตึกรอบๆ แล้วให้ผู้เช่าย้ายออกไปอยู่ได้ฟรี ทำให้ทุกคนดีใจมากที่วินเซนโซใจดีแบบนี้ ในคืนวันนี้เอง ขณะที่ยองฮีนั่งพัก เธอโทรหาคนของเธอให้จัดการกับนักวิจัยได้เลย ซึ่งขณะนั้นนักวิจัยกำลังนั่งรวบรวมข้อมูลอยู่ และเขาพบว่ามีตำรวจมาขอตรวจค้น เขาจึงรู้ทันทีว่ามีคนมาสั่งฆ่าเขา นักวิจัยกระโดดหน้าต่างหนีและรีบโทรหายูชาน ซึ่งขณะนั้นยูชานกำลังนั่งกินเหล้ากับวินเซนโซ เขาขอตัวออกไปสูบบุหรี่ ขณะนั้นเอง สายของนักวิจัยโทรเข้ามา แต่วินเซนโซไม่สนใจ เมื่อยูชานกลับเข้ามา เขาได้บอกว่าพวกบาเบลคือพวกปีศาจ เราต้องเอาปีศาจสู้กับปีศาจ วินเซนโซจึงบอกว่า เมื่อกี้น่าจะมีสายด่วนโทรหา น่าจะเป็นนักวิจัย เพราะเมมชื่อว่า RDU รหัสของยาตัวใหม่ ยูชานจึงรีบโทรกลับทันที ทันใดนั้น มีรถบรรทุกคันหนึ่ง วิ่งเข้ามาชนทั้งสองอย่างจัง ทำให้ทั้งสองสลบไป จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 3 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องตอนที่ 3 เข้มข้นมากครับ พระเอกอย่างเท่ แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกแบบ และตอนจบตอนที่ 3 ทำได้น่าตกใจมากครับ อยู่ดีๆตัวเอกจะตายซะงั้น ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ